อันนี้คือตลาดโรงเกลือท้ายเกาะนะครับผม อันนี้เป็นโซนขายต้นไม้ มีร้านมาเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วตอนนี้ อันนี้เฟสใหม่ กำลังจะเปิด
นี่ตลาดกลางเกษตรอินทรีย์
อ๋อ
เกษตรอินทรีย์
ก็ผลไม้อะมั้ง
ก็สารพัดเลย พืชผักอะไรเงี้ย
อันนี้ใครจะมาเช่าที่ก็ยังพอมีที่อยู่นะครับผม ราคาไม่แพง เป็นอีกหนึ่งโหนดที่เป็นตลาดต้นไม้น่าสนใจมาก อันนี้โต๊ะม้าหินก็มี ร้านเพิ่มพูน อันนี้ขายบัว อันนี้ร้านดูไบ
ไม่ทัน
อันนี้ก็เป็นร้านกระเบื้องบูซีครับผม อันนี้กระเบื้องยอดฮิต
แต่ตลาดตลาดเริ่มฟูมาเยอะนะ
นี่มีขายองค์อ่างกระถางไหด้วย
อืม ของเริ่มครบนะ อีกต่อไป
เริ่มครบแล้ว
ต่อไปตลาดจะใหญ่มาก
อันนี้อะไรเกษตรศิลป์ขายไม้ดอกไม้ประดับจัดสวน อันนี้คือตลาดโรงเกลือท้ายเกาะ